どん兵衛のきつね食べてても
ใครนะครับ
คิสึเนะค่ะ
こんなきつねは出てきません。
นั่นสินะครับ
มีค่ะ มีค่ะ
ไม่หรอกมั้งครับ
งั้นฉันคือใครล่ะ
อะไรกันล่ะเนี่ย
孤独な男の幻です。
นั่นสินะ
มีตัวตนจริงๆค่ะ
เอ๊ะ
นี่ไง จับดูสิ
เอ๊ะ ดงเบ้คิสึเนะนุ่มๆอวบๆ
เชื่อฉันสิ
ใกล้ไปแล้วนะครับ
เออขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
つるつる音を立てながら、あなたはどん兵衛すすってた。
ทำไม เอาแต่กินเส้นล่ะคะ ไม่กินกับด้วยเหรอ ไม่ชอบคิสตาร์เหรอ จริงเหรอ ฉันโดนเกลียดแล้วสิ
นี่ดูสิ
อ๋อ
ของที่ชอบต้องเก็บเอาไว้กินท้ายสุดสิ
ชอบที่สุด
ดงเบ้อร่อยอย่างตรงไปตรงมาหืม
อ่ะอ่ะ